ย้ายกันนะครับคอยพบปะกับท่านรองแม่ทัพก่อน
นะครับตอนนี้เป็นจุดตรวจ ทุกปีนะครับจุดเขาใหญ่หมู่ไหน หมู่สามที่นี่ใช่ไหมครับจุดปีใหม่นะครับ ปีใหม่ก็ทุกคนมาช่วยกันดูนะครับวันนี้ก็แม่ทัพก็มาเยี่ยมให้กำลังใจทุกท่านเลย นะครับเพราะว่า นะครับมาให้กำลังใจทุกคนเลยนะครับทั้งทุกส่วนเลยแล้วหมุนเวียนแบ่งกันมาอยู่ยังไงบ้างครับเป็นผ่านผ่านละกี่ชั่วโมงอันนี้มาอยู่เป็นเพื่อน มามาเข้าดาวกันที่นี่นะ อ่า เอามาทั้งหลุมมาข้างหลังใหญ่กันนะข้างหลัง
คนนึงครับ
อ๋อได้เมียใหม่คนหนึ่ง
ครับได้ที่ละมันครับ
อ๋อ ที่เรามาได้ประสานกับ
ตามแผนพิทักษ์ยะลาที่หกหกศูนย์แปดช่วงที่ห้า ตั้งแต่วันที่
มาแล้วก็ได้ได้ได้เช็ค
เมียเก่าครับที่รามันกตจุฬาแล้วก็อยู่ทุ่งจันแดงครับ
ตกลงคนไหนก็ได้มีใหม่มีเก่า
อันนี้คน
ไอ้ไอ้ล้อเดียวล้อมีเมีย
ก็ส่วนคนนี้ ก็โดนคดีขับรถทัวร์แต่ตั้งด่าน ร่วมกับชลบก่อนครับ บ้านผู้ใหญ่อยู่นี่ไปประมาณห้าร้อยเมตรครับ
ครับโอเค
โอเคครับ
เอาเอาไปตอง คืนนี้ครับ ผู้ชมครับได้กลิ่นหอมไหมครับ
เลยครับตักข้าวได้เลย ทานกันง่ายๆอย่างนี้ครับ
ไอ้หอมร้อยครับ
สบายๆครับ กินแบบจริงจังเลยนะกินแบบจริงจังเลยนะกินให้อิ่มนะ
อร่อยครับ ครับ
นายประยุนสมเงิน ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองบ้านที่
ได้บอกกับทุกคนแล้วว่าวันนี้ผมจะต้องออกมาหาพบประชาชนในวันนี้
ก็วันก่อนมาสำรวจว่า
ก็ได้ชลบ ได้ผู้ใหญ่บ้านมาช่วยกันเข้าเวรที่ของทหารทหารเข้ามาร่วมด้วย
ครับมีมีมีครับผม
ครับนะครับถ้ามีเรื่องเรียนพวกท่านทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นไม่เหนื่อยคุยกันนะฮะ
สามิตุติยัมปิธัมมัง โห ตุเทโวสุ
ตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ
นี่ก็คือมานอน นอกสถานที่ นะครับ แล้วก็ทุกอย่าง
แต่ก็คงต้องพักไปจะหลับเพราะว่าปิดที่หน่อยนึง อาจจะ อาจต้อง
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานา
ต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บที่อย่างขอให้ไม่เจ็บไม่ไข้แล้วก็ขอให้มีมาอยู่ในพื้นที่ยะลาปัตตานีนราธิวาสตั้งแต่ปีสี่สามเลย ลงไปอยู่ใต้ได้ปีเดียว
ยินดีครับยินดีผมก็จะพยายามไปทุกที่นะครับ
มาอยู่ไหนนี่มาอยู่ไหน อ่าพื้นที่ตรงไหนตำบลไหน อะไรนะ
เปิดทางนิดนึง
ที่พักหลวงของหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ก่อนถึงวัดช้างให้แล้วก็ แต่ละจุดก็จะปักหลักแล้วก็ที่
พระมังคลังราคันตุสัพพเท
ห้าสิบห้าสิบไร่
เช่นเรื่องเรื่องของของการ เรื่องเรียกว่าติดตาม ตัวเขา ก็พยายามหาโอกาสคุยขอให้ทุกคน ขอให้ทุกคน เรื่อง แต่ถ้าเราไม่ไม่ทำตามขั้นตอนการผู้ชาผู้การ ก็มีแกเป็นทหารเกษียณแล้วอยู่เนี่ยเกษียณแล้วอาวุโสแล้ว ช่วยกันปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งนะครับการในการทำงานของคนเราน้อย แต่ว่าในในปส